ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง NEXT.STATION กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคน ก็ขอแจ้งให้ทุกคนทราบไว้เลยนะครับว่าคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาสร้างบ้านใน Minecraft นะครับ ก็ตามที่เห็นจากชื่อคลิปเนาะ ซึ่งแบบ มันอาจจะออกแนวด้นสดนิดหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้คือผมอิจฉาทุกคนมากเลย เพราะว่าคนดูก็จะรู้แล้วใช่ไหมว่าบ้านหน้าตาเป็นยังไง แต่ว่าตอนเนี้ยผมยังไม่รู้เลยบ้านหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าแบบ ผมคิดแล้วก็ทำเลย เพราะฉะนั้นมันจะมีความด้นสดนิดหน่อยนะครับ ฟังทันหรือเปล่านะ ไม่ทันก็ช่างเถอะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับทุกคน เอาละนะครับทุกคน ไอเทมหลักๆก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ผมคิดว่าบ้านของผมอาจจะขนาดประมาณ หกคูณหกคูณสี่นะครับ เอ๊ะ หกคูณห้าดีกว่า ก็วางลงไปเลยนะครับ แบบนี้ เว้นนะครับ โอ้ย ไม่ใช่ทุบสิ โอเค ก็เป็นหกคูณห้านะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ เว้นมา หนึ่งใช่ไหมนะครับ ก็สอง สาม โอ้ย ไม่ใช่ทุบสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ ตรงนี้เคลียร์ไปนะครับ พอดีผมเล่นไม่ใช่ ไม่ใช่ในคอม เพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะมีความผิดพลาด บ่อยนิดหน่อย อ่า ต่อเสาขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ หนึ่ง หนึ่งแล้วนะครับ สอง สาม สี่ ห้า อ่า ตรงนี้ห้า แล้วก็เสาเหมือนเดิมนะครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับ ให้ได้ทรงประมาณนี้ อ่า จะวางบล็อกแบบนี้เลยนะครับ อ่า วางให้ได้ทรงประมาณนี้ก่อนนะครับ เป็น ตัวบ้านนะ บ้านก็ได้มีใต้ถุนนิดหน่อย ตรงใต้ถุนก็อาจจะไว้เก็บของอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้ใต้ถุนสูงก็วางสแลบไป อ่า แล้วก็ บ้านเราก็จะอย่างเงี้ยนะครับ ใช้ไม้สีนี้นะครับ ไม้แปรรูป สีส้ม ไม้อาคาเซียนะครับ วางไปอย่างนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวทุบข้างๆตรงนี้ออกนะครับ นี่คือตัวบ้านนะ บันไดไม่เกี่ยว ก็วางแบบนี้เลยครับ บันไดก็ให้มันยืดออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดโดยการวางกับหัวไว้ข้างหลัง โอ้ย ยากแบบนี้แหละครับ ใครที่เล่นในคอมก็จะง่ายนะครับ อ่า วาง วางให้ได้แบบนี้นะครับ แล้วก็วางบันไดกับหัวตรงนี้ไป ส่วนตรงนี้ก็ปิดเหมือนเดิม สแลบนิดนึงตรงนี้ อ้าว ผมว่าเปลี่ยนเป็นบล็อกไปเลยแล้วกัน อ่า วางสแลบให้เป็นบล็อกแบบนี้นะครับ นี่ก็จะได้ทางขึ้นบ้านแล้วนะ มาขึ้นโครงบ้านกันต่อเลยครับทุกคน วางไปแบบนี้นะครับ ให้สูงสาม ประมาณสามบล็อก อืม จากนั้นก็มาเจาะรูหน้าต่างกันครับทุกคน อืม ตรงนี้เอาหนึ่งช่องพอนะครับ แล้วก็เอาให้ตรงกับด้านนู้นก็แบบนี้ครับ ทางนี้ไม่ต้องมาทางนี้เป็นประตูแล้ว อ่า ก็จะได้ทรงประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะทำหลังคากันก่อนนะครับทุกคน อ่า ทำหลังคานะครับ เราก็จะวางเป็นบล็อกไม้แปรรูปนะครับ ไม้ ไม้เบิร์ช วางไว้ข้างบนปิดให้หมดเลยนะครับ จากนั้นผมก็จะใส่หลังคาแล้วนะครับทุกคน ก็ทำแบบนี้เลยนะครับ อ่า วางแล้วก็ให้มันยืดออกมาเป็นเหมือนชายหลังคานิดนึงนะครับ ไม่รู้เหมือนกันพูดไม่ถูก แต่ว่าแบบให้มันแบบงอกออกมาแบบเนี้ย ยืดออกมานิดหน่อยนะครับ อ่า แบบนี้ครับ ทางนี้ก็ด้วยนะครับ ปึ๊บ พอปิดมันก็จะได้ทรงแบบนี้ครับ ทีนี้เราก็วางไล่ขึ้นไปจนถึงยอดเลย เอ๊ะ ไม่เอาทรงนี้ดีกว่าครับทุกคน เดี๋ยวขอทุบก่อนนะครับ บอกแล้ว <laughs> มันเป็นคลิปด้นสดเนาะก็อย่าเพิ่งเชื่ออะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้มันเสร็จก่อนนะนะครับ วางกับหัวแบบนี้ครับ อ่า แล้วตรงนี้เราก็จะทำเหมือนพีระมิดขึ้นไปเนาะ เออ แบบนี้สวยกว่าเยอะเลยครับทุกคน วางเต็มๆเลย เดี๋ยวมอน เดี๋ยว monster มันจะเกิด ก็วางขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ อืม แล้วก็อย่าลืมเก็บรายละเอียดโดยการบันไดกลับหัว อันนี้ก็บันไดกลับหัวอีกรอบนะครับ ก็ทำไล่ขึ้นไปข้างบนนะครับ ส่วนข้างบนผมก็จะเอาเป็นสแลบแบบนี้ ดูดีๆนะครับ แบบนี้นะ ปึ๊บ จากนั้นก็ อ่า วางข้างบน แบบนี้ก็จะได้หลังคาแบบนี้ เดี๋ยวทำหน้าต่างนิดหน่อยครับตรงนี้ เป็นคนขี้ลืมก็เงี้ยนะ <laughs> ลืมไป เราก็จะได้บ้านทรงประมาณนี้นะครับ เพราะว่าขยายหน้าต่างให้ใหญ่ขึ้นนิดหน่อย คือบอกไว้ก่อนนะครับว่า ผมไม่มีแบบอะไรอะที่แบบหน้ากระจกมันจะติดกัน เพราะฉะนั้นมันแสงแสงเสริมมันก็จะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ มันก็จะน่าเกลียดแบบไม่ติดอะเห็นป่ะมันจะเป็นแบบเนี้ย แต่สำหรับคนที่ทำได้ก็แบบมันก็คงจะสวยอะนะ ช่างมันเถอะครับทุกคน เราก็จะติดกระจกเลยนะครับทุกคน อ่าวางแบบนี้ อ๋อ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนนิดนึงนะครับ ตรงที่เป็นหน้าต่างเราเปลี่ยนให้มันเป็นสีส้มแบบนี้เนาะ ก็ได้ ก็ได้สวยๆเวลาติด อ่า แบบ แบบนี้เลยครับ แล้วก็ใส่กระจกเข้าไป ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ใส่ประตูไป เอาเป็นประตูแบบธรรมดาแล้วกันครับ เป็นบ้านแบบชนบทเนาะ ตรงนี้ก็ใส่ไฟเข้าไปนะครับ อ่า ก็ได้มีแสงสว่างนิดหน่อย ฝั่งนี้ด้วย ตอนนี้ตัวบ้านของเราก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดตรงอันนี้ทำเหมือนเป็นราว ราวกันตก เราก็จะใช้เป็นประตูนั่นแหละ อืม แท็บดอแบบ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอวางก่อน ไม่สิมเขาจะอยู่แบบ ว้าย ทำไมมันยากขนาดนี้เนี่ย โอ้ย อ่ะ มันควรจะเป็นแบบนี้นะครับ กันตก อืม แบบนี้ครับ ส่วนตอนนี้ก็ติดให้มันปิดให้หมดเลย ตรงนี้ด้วยนะครับ อ่า สวยแล้ว ตรงนี้ไม่ต้องทุบไป เวลาขึ้นมันก็จะแบบนี้นะครับ อืม อ๋อ ลืมข้างหลังได้ไง ปิดทางด้านนี้ไปด้วยนะครับ อ่า โอ้ย ลืมอีกอัน หาบล็อกยืนก่อน อ่า แบบนี้ครับ ก็จะได้บ้านแบบนี้แล้วนะครับ ส่วนข้างล่างเราก็จะเอาไว้เก็บของ เพราะฉะนั้นผมก็จะขุดลงไปแบบนี้นะครับ ขุดไปเลย แล้วก็วางบันไดไว้รอบๆแบบนี้นะครับ แล้วตอนนี้ก็วางบล็อกไป ส่วนตามเสาก็เดี๋ยวใส่ ใส่ให้มันเป็นไม้ไปด้วยกันนะครับ อ่า แบบนี้ เอ้า ไปโดนหญ้าตอนไหน เดี๋ยวเติมนิดนึง แบบนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูไอเทมที่จะต้องใช้ในการตกแต่งบ้านกันเลยครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นพวกไอเทมที่จะต้องใช้นะครับ แต่ส่วนใหญ่นี้เป็นของข้างล่างนะครับ ยังไม่ใช่ของบนบ้านนะ ก็จะมีเตาเผา อันนี้เอาไว้ทำอาหงอาหารนะครับ เป็นพวกที่สำหรับใช้ดำรงชีพนะครับทุกคน ตรงนี้เราก็จะ วางลงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ไฟเข้าไป แล้วก็ วางโต๊ะคราฟไว้สักสองโต๊ะแล้วกัน แล้วตรงนี้ก็จะใส่หีบนะครับ ใส่ไปสักประมาณอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็ ปูไปให้เต็มเลยแล้วกัน เราไปตกแต่งบ้านกันเลยครับทุกคน ตรงนี้ก็วางไฟไปสักหนึ่ง หนึ่งโคมแล้วกันเนาะ เพราะเป็นประตูเข้าบ้าน ผมคิดว่าเพดานบ้านมันไม่สวยเนาะ เราจะทำให้เป็นเพดานบ้านแบบ ดี ไอ วาย แบบอเนกประสงค์นะครับ สามารถใช้เก็บของได้ด้วยเนาะ ก็ได้แบบไม่ต้องมีหีบก็ได้นะ นี่ครับ เราก็จะวางอันนี้ลงไปเลย วางเป็น วางแบบนี้นะครับ วางบาเรลแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะต้องกดย่อนิดหน่อย อ่า เพดานก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ สามารถเก็บของได้ แม่เป็นไง เจ๋งสุดๆไปเลย ตรงนี้วางเป็นที่นอนดีกว่า แล้วก็ แล้วตรงหัวเตียงก็จะเป็นหนังสือนะครับ ตรงนี้วางเป็นบล็อก ไม่ใช่บล็อก วางเป็น โพเดียมไป แล้วก็ อ่า ตรงนี้แล้วก็เป็นที่เก็บหนังสือนะครับ แล้วก็ ตรงนี้มีกระถางต้นไม้สักนิดนึง ไม่ต้องหรอก เป็นต้นไม้ใหญ่ไปเลยแล้วกันนะครับ มุมห้องนะครับ แล้วก็ใส่ให้เต็มเลย ใส่ให้เต็มเลยนะครับ อืม แบบนี้แล้วก็ต้นไม้ สวยมากครับ แล้วก็ติดไฟนิดหน่อย แล้วครับทุกคนก็ปลูกต้นไม้สักต้นตรงนี้ แล้วก็ เปลี่ยนบริเวณรอบๆให้เป็นต้นข้าวนะนะครับ ว่าใส่เป็นดอกไม้ตรงนี้แล้วกันนะครับ อ่า เราก็จะใส่ดินเอาไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะปลูกดอกไม้กันตรงนี้ ตรงหน้าต่างนี่แหละครับ ตรงนี้ก็ด้วยนะ แปะแถบดออย่างนี้นะครับ เพื่อบังดิน มันก็ได้ไม่ดูเหมือนแบบดินลอยได้เนาะ ฝั่งนี้ด้วย ดูธรรมชาติสุดๆเลยครับ ดูชนบทด้วย อ่า แล้วก็ อันนี้อาจจะปลูกหญ้านิดหน่อย <laughs> ไม่สวยอ่ะ อืม ตรงนี้ด้วย ปลูกมันรอบบ้านนั่นแหละ สวย ส่วนที่เหลือก็อย่างที่บอกนะครับ ก็เปลี่ยนให้มันกลายเป็น ทุ่ง ทุ่งนาซะ เดี๋ยวขอทำทางเข้าบ้านนิดนึง โอเคนะครับ หลังจากที่ผมใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็จะเปลี่ยนบริเวณข้างหน้าให้เป็นทุ่งข้าวอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาเร่งให้ข้าวโตกันเลยนะครับ ผมก็ปลูกข้าวเสร็จแล้วนะครับ ทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ผมคิดว่ามันติดขนาดนี้เราน่าจะใส่ท่าน้ำนิดหน่อยนะ งั้นผมว่าผมจะทำท่าน้ำนะครับ ก็ใช้แท็บดอวางไปสักประมาณสามแถวแบบนี้นะครับ อาจจะทำแบบ เอ่อ สามคูณสามแล้วกัน อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้วางเพื่อปิด ท่าน้ำเสร็จแล้วครับ วางให้หมดเลยแล้วกันอย่างนี้ อืม ท่าน้ำ ก็เสร็จกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับบ้านกลางทุ่งนานะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้ช่อง NEXT.STATION ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย